Double Sun Power!
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เราจะมาสอนฟาร์ม three piece ที่โดนดราม่าช่างแม่งเลย ไม่ต้องไปสนดราม่าหรอกนะ แต่เราจะมาสอนนะครับ คลิปนี้อย่าดราม่าด้วยนะเว้ย วันนี้เราจะมาสอนฟาร์ม แนะนำว่าต้องมีเพื่อนโหดๆนะเว้ย อย่างเช่นกูเนี่ย ดู โอ้ยเหี้ยกดผิด เนี่ยโยรุ V2 อ่ะโยรุ V2 กับขาขาว แนะนำให้มีเพื่อนเป็นกูนะครับ กูจะได้ซื้อโยรุ V2 ให้นะครับ แนะนำมาทุย แนะนำว่าอย่าฟาร์มก่อนนี้เข้าใจไหม คุณไม่ต้องฟาร์มก่อนนี้หรอกฟาร์มก่อนนี้มันกระปู ตามผมมาเลย ถ้าคุณมีเพื่อนอย่างผม คุณจะได้รับผลลูฟี่แบบโคตร มันจะเป็นแบบอะไรที่โหดมาก เพราะว่าผมเคยใช้มา ผมอยากบอกผู้พัฒนาเกมด้วยครับ ผมอยากให้มันกระโดดได้ครับ กระโดดและแดชได้ อย่าลืมให้ผู้สร้างแบบคนเขาให้เพิ่มปุ่มไอ้นี้ในโทรศัพท์ด้วยนะครับ มา ต่อไปมาสอนฟาร์มกันดีกว่า ไม่ต้องมาฟาร์มไอ้เกาะแรกนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เกมนี้คุณอาจจะได้ผลนะครับ ได้ผลง่าย เพราะว่าผมได้ผลสายฟ้าตื่นนะครับ แต่ก็โหดนะ แต่ก็ไม่โหดเท่าลูฟี่นะครับ ลูฟี่โหดกว่านะครับ แนะนำใช้ลูฟี่ในการฟาร์ม จะมาสอนฟาร์มเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เลเวล1จนถึงเลเวล 1000 นะครับ นี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาเลยตรงนี้ นี่ อาจจะ 1,000 เวลคุณอาจจะ 1,000 ถ้าคุณขยันอาจจะเป็นแบบจะ max ก็ได้นะครับ แนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้นะครับ ไม่มี quest ก็พยายามนะครับ พยายามตีตัวนี้ขับเรือมาตรงนี้ครับ เพราะว่าเราก็ one shot มันได้อยู่แล้วนะครับ ผมอัพค่าดาบก็จริงนะครับ แต่เมื่อก่อนผมเคยเล่นเว้ย ผม one shot มันเลย ให้คุณฟาร์มอยู่ตรงนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆจนคุณต้องมาฟาร์มตัวเนี้ย แนะนำให้ขับไปขับมานะครับ มันจะตีนิดนึงนะครับมันจะตีเข้านิดเดียวนะครับ แต่คุณก็พยายามตีมันนะครับตีมันขับเรือมา แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ นะแป๊บหนึ่งผมก็ได้แล้วให้คุณฟาร์มอย่างเงี้ย แล้วไปซื้อโยรุมินินะครับโยรุโง่ๆโยรุโง่ๆไปซื้อนะครับ ซื้อเราไปซื้อแล้วก็มาฟาร์มเกาะนี้จน คุณเวลประมาณสัก เท่าไหร่วะ100อ่ะเป็น100ขึ้นแล้วนะครับตามผมมาเลย ถ้าเป็น100นะครับ แนะนำนะต้องเป็น100แล้วอัพแต่ ถ้ามีผลปีศาจ แนะนำให้ อัพแต่ ไม่ดีอัพผลกับ ยังไงดีวะ ถ้าคุณได้ผลมาอัพแต่ผลนะครับไม่ต้องอัพเลือดอย่าเพิ่งอัพเลือด เพราะว่าหนวดเพราะว่าตัวที่ผมจะพาไปตีอ่ะมันก็ไม่ตบเราอยู่แล้วอ่ะ มันตบเราไม่ได้อ่ะมันโง่อ่ะครับ อย่าดราม่านะเว้ย นี่คือ stat ของผมนะครับอัพมั่ว ล้อเล่นไม่ได้อัพมั่ว ถ้ามีผลปีศาจนะครับอัพแต่ผลปีศาจถ้าคุณยังแบบยังกากอยู่นะครับ อัพแต่เลือดกับดาบนะครับ ไม่รู้ดาบไอเกมนี้มันนับหรือเปล่า เนี่ยคุณก็จะฟาร์มอยู่ไหม แต่มันอันตรายอยู่นะครับเนี่ย ผมตบทีเท่าเราไทยวะ ถ้า stat ของไหมว่าดูก่อน ไม่เท่านะแต่แรงมาก นี่ฟาร์มหนวดดำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณก็จะเวลเป็นพันเลย ถ้าคุณฟาร์มถ้าคุณอยากรัดอะตามผมมาเลยถ้าคุณมีผลปีศาจโหดๆแล้วนะ อย่างเช่นลูฟี่นะครับตามผมมาเลย อุเชีย ชนเกาะด้านหน้าเราเลยนะครับ แนะนำคนที่มีผลปีศาจนะครับ ต้องมาเกาะนี้ เวลสักประมาณ500หรือ600ขึ้นเนี่ยแหละครับมาฟาร์มตรงนี้เลยก็ได้ หรือคุณเวลนิด แค่เวล หรือนิดเดียวอะครับเวลนิดเดียว10คุณมีผลยางแค่นั้นแหละครับคุณมาเกาะนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าผลยางโกงมากเลยครับ skill 3มั้งลืม เป็น skill ปล่อยหมัดยางยืดรัวๆครับ โอ๊ย แล้วก็ไป save ครับ รอ เดี๋ยวเราก็ปล่อยพลัง ปล่อยพลังใส่เอเนลเลยนะครับ ดูสิครับ โอ้โห ถ้าคุณเวล 10นะครับ มันขึ้นเป็นไอ้นี่เลยนะครับ แป๊บนึง มันขึ้นเป็น ประมาณ 500 ขึ้นอ่ะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เอเนลเกิดง่ายนะครับ เกิดง่ายได้เงินเยอะด้วย ได้เวลเยอะด้วยนะครับ แล้วมันก็จะมีบอสฝั่งนู้น แนะนำไม่ต้องไปตี ให้ตีแต่เอเนล อุ้ย ถ้าคุณจะตีเอเนลแนะนำให้อัพเลือด กับอัพผลปีศาจ เนี่ยผมจะโดนเอเนลตบตายอยู่แล้ว ผมก็ยังกากอยู่ ครับสอนฟาร์มเบื้องต้น ถ้าคุณฟาร์มเอเนลไปเรื่อยๆ คุณจะโหดในพริบตาเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน bye